สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้แบ่งปันวิธีทำสูตรปิดผมหงอกนะคะ แล้วลดการหลุดร่วงของเส้นผม ใครผมร่วงผมบางเป็นหย่อมศีรษะล้านนะคะ ต้องสูตรนี้เลยค่ะ สูตรนี้เป็นยาโกรกผมแบบวิธีธรรมชาตินะคะ วัตถุดิบทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสมุนไพรแล้วก็เป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากๆ เราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ สำหรับวิธีทำนะคะที่เห็นอยู่นี้ก็คือกานพลูนะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะแมคโครโลตัสมีขายค่ะ เราต้องการกานพลูที่บดละเอียดแล้วอยู่ที่2ช้อนโต๊ะนะคะ กานพลูนี่ก็มีประโยชน์ที่ดีนะคะมีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์มากมายสำหรับเส้นผมนะคะ หยุดผมร่วงเร่งผมขึ้นใหม่นะคะ รักษาอาการคันบนหนังศีรษะนะคะ เชื้อราบนหนังศีรษะ ปั่นให้ละเอียดนะคะนำกานพลูไปบดให้ละเอียดนะคะ2ช้อนโต๊ะให้ได้อยู่2ช้อนโต๊ะค่ะ เราต้องการกานพลูที่บดละเอียดแล้ว2ช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อปั่นละเอียดดีแล้วนะคะ จากนั้นก็เทนำใส่ลงในภาชนะเลยนะคะ ใส่ภาชนะไปเลยค่ะ สูตรนี้เป็นวิธีที่ทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มีเครื่องปั่นจะใช้วิธีตำหรือว่าลองไปถามที่ร้านขายสมุนไพรดูนะคะ มีแบบบดไหม วัตถุดิบตัวต่อไปเราก็ต้องการกาแฟนะคะ กาแฟแบบเป็นเมล็ดแบบนี้นะคะนำมาปั่นให้ละเอียดให้ได้เป็นผงแบบนี้นะคะ หรือแบบผงแบบนี้ก็มีขายนะคะ ท่านผู้ชมกาแฟที่เขาใช้ชงพวกเอสเปรสโซ่หรือว่าพวกกาแฟอิตาเลียนค่ะ ใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะค่ะ กาแฟนี้ก็ทำให้สีผมของเราเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะคะ มีสรรพคุณที่ดีทำให้ผมเงางามด้วยนะคะ เมื่อใส่ไปแล้วจากนั้นก็ใส่น้ำสะอาดลงไป 250 ml หรือ 1 ถ้วยตวงค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ สูตรนี้ช่วยปิดผมหงอกได้อย่างดีนะคะ จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟค่ะ คนตลอดเวลานะคะ คนกระตุ้นสมุนไพรวัตถุดิบตลอดเวลาค่ะ ตั้งต้มประมาณ 6 นาทีปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตาวางพักเอาไว้ให้เย็นค่ะ วางพักเอาไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ท่านผู้ชมมีกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ มีสรรพคุณที่ดีวิธีทำได้ไม่ยากเลยนะคะ เมื่อเขาเย็นดีแล้วนะคะ จากนั้นเรานำมากรองเลยค่ะ ใครจะกรองด้วยกระชอนหรือผ้าขาวบาง หรือผ้าทางการแพทย์หรือกระดาษทำครัวก็ได้นะคะ กรองเอาแต่น้ำของสมุนไพรที่เราต้มได้มานะคะ กรองเอาบีบออกมาให้หมดเลยค่ะ เราต้องการแต่น้ำนะคะสำหรับกากของเขาเราก็ทิ้งไปนะคะ ท่านผู้ชมกรองบีบเอาออกมาให้หมดค่ะ มีสรรพคุณที่ดีมากๆ และมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ กาแฟนี่อย่างที่ทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่ากาแฟนี่มีประโยชน์ที่ดีสำหรับผิวพรรณและเส้นผมอย่างมากเลยค่ะ ใครอยากได้สีผมธรรมชาตินะคะ ต้องสูตรนี้เลยนะคะ สูตรนี้เลยช่วยปิดผมหงอกเป็นยาโกรกผมด้วยวิธีธรรมชาติเลยค่ะ เมื่อเรากรองมาได้แล้วเรียบร้อยแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำเทกลับใส่ภาชนะไปเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม เทน้ำสมุนไพรกลับลงในภาชนะเลยค่ะ จากนั้นวัตถุดิบตัวต่อไปเราต้องการกาแฟสำเร็จรูปนะคะ เราต้องการเนสกาแฟหรือกาแฟยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อเพิ่มให้สีเข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะ กาแฟนี่คุณจะได้สีน้ำตาลสวยครั้งแรกตั้งแต่ที่ใช้เลยนะคะ จากนั้นใส่ผงโกโก้รสขมนะคะ ใส่ผงโกโก้รสขม 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็เพิ่มทำให้ผมเงางามนะคะ แล้วก็ทำให้สีผมเข้มขึ้นไปอีกจะได้น้ำตาลสีกาแฟนั่นแหละค่ะท่านผู้ชม เมื่อใส่ไปแล้วก็คุณผสมให้เข้ากันสักนิดนึงนะคะท่านผู้ชม จากนั้นนะคะวัตถุดิบตัวต่อไปเราต้องการแป้งข้าวโพดอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ คุณจะใช้เป็นสีเหลืองอ่อนแบบนี้หรือว่าสีขาวก็ได้นะคะ ใส่ลงไปอยู่ที่1ช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อใส่ไปแล้วก็คุณผสมให้เข้ากันนะคะ แป้งข้าวโพดก็มีสรรพคุณที่ดีสำหรับผิวพรรณเช่นกันนะคะ วัตถุดิบทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีประโยชน์สำหรับเส้นผมนะคะ เมื่อเราคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นนำขึ้นเคี่ยวบนเตาไฟเลยค่ะ ใช้เคี่ยวเตาอ่อนนะคะ คนตลอดเวลาค่ะ จนกว่าจะได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามนะคะ ท่านผู้ชม เมื่อเราได้เนื้อครีมที่เนียนสวยงามแล้ว จากนั้นยกลงจากเตาเทเอาใส่ชามผสมเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเรายังมีวัตถุดิบที่จะใส่อีกต่อไปนะคะท่านผู้ชมวัตถุดิบหลายอย่างมากๆนะคะ ใครที่ผมร่วงผมหงอกหัวล้านนะคะ สูตรนี้หยุดผมร่วงและเร่งผมขึ้นใหม่ใครผมหงอกก็ปิดผมหงอกได้ด้วยนะคะ จากนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือน้ำมันมะพร้าวเลยค่ะ ใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปอยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันมะพร้าวก็มีประโยชน์ที่ดีสำหรับเส้นผมนะ น้ำมันมะพร้าวนี่มีประโยชน์ที่ดีป้องกันหนังศีรษะและเส้นผมจากแบคทีเรียและสารระคายเคืองนะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปค่ะ คือ oil มะกอก olive เลยค่ะ เราต้องการ oil มะกอก olive อยู่ที่1ช้อนโต๊ะใส่ผสมลงไปเลยนะคะ น้ำมันมะกอก olive ก็ทำให้ผมนุ่มเงางาม นุ่มสลวยเงางามนะคะ วัตถุดิบตัวต่อไปที่เราต้องการคือน้ำส้มสายชู apple cider ค่ะ ใส่ลงไปอยู่ที่2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชูนี่ก็ช่วยนะ วัตถุดิบทั้งหมดนี่คือเขาเป็นตัวจับสีให้สีติดทนนานนั่นเองนะคะน้ำส้มสายชูนะคะ เมื่อใส่ไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะน้ำส้มสายชูไซเดอร์หาซื้อได้ตามซูเปอร์ตามห้างสรรพสินค้าหรือในเซเว่นนะคะท่านผู้ชมคนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็หาโหลแก้วที่สะอาดค่ะ ใส่ครีมโกกผมนะคะ เอาเก็บไว้ใช้ค่ะ ในปริมาณที่เราทำนี่ค่ะถ้าคุณผมยาวสามารถใช้ได้2ครั้งนะคะ ถ้าใครผมสั้นก็ลดสัดส่วนลงไป หรือว่าใครผมยาวมากหรือผมหนานะคะ ก็เพิ่มสัดส่วนเข้าไปนะคะท่านผู้ชมสำหรับวิธีใช้นะคะ วิธีใช้ใช้ไม่ยากเลยค่ะ สระผมแล้วเป่าให้หมาดๆก่อนนะคะ แล้วจากนั้นนะคะก็โกรกผมด้วยนี้เลยค่ะ ด้วยแปรงโกรกผมของเรานี่เองค่ะ ป้ายเราเป็นผมหงอกตรงไหนเยอะๆนะคะ เราก็ป้ายปิดโคนผมนะคะ ที่เป็นผมหงอกให้ทั่วเลย ก็เหมือนกับที่เราโกกผมปิดผมขาวนี่แหละค่ะท่านผู้ชม โกกไปให้ทั่วหนังศีรษะเลยนะคะ เมื่อเราโกกทั่วหนังศีรษะแล้วนะคะ หาแหลบนะแหลบพลาสติก หรือว่าหมวกคลุมผมอาบน้ำค่ะคลุมทิ้งเอาไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ท่านผู้ชม เมื่อครบ 2-3 ชั่วโมงแล้วคุณก็ไปสระผมได้ตามปกติเลยค่ะ สูตรนี้ทำได้บ่อยครั้งเท่าที่ต้องการนะคะ ถ้าคุณมีความขยันในการทำนะ คุณจะได้สีผมเป็นสีน้ำตาลออกกาแฟที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสูตรธรรมชาติค่ะ ลองไปทำใช้กันดูนะคะ ท่านผู้ชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะ ใครผมหงอกผมร่วงผมขาว ผมร่วงเป็นกระยอมกระยอมนะศีรษะล้านเป็นรังแคนะคะ สูตรนี้เอาอยู่หมดเลยนะคะ ปิดผมขาวเร่งผมขึ้นใหม่หยุดผมร่วงนะคะ สุดท้ายนี้สุขภาพดีและผิวพรรณดีเป็นของท่านผู้ชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ